ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสหัสนัง จตุสัจจาภสังราสัง เยปวิสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตามหังมัทธเกเตมนิสราสีเสปฏิทิโตมหังพุทโธธัมเมทวิโลจเรสังโฆปฏิทิโตมหังอุเร สัพพคุณากาโรหะทะเยเมอนุโร โทสารีปุตตาทักจักขิเน โกทัญโย ปิตทิสะปิตพิปิต ทิภาคัสมิง โพคาลาโนจะวะมะเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันทโลหุโล ราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอัปภาสุง วามะโสตะเก เกสโตปฏิทิ ภาคัสมิงสุริโยวะปภางกโร นิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุขโว กุมารกัสสโปทะเร เทโรมเหสีจิตต วาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณ สิคุณากโร ปุณโณคุลิมาโลจะอุปาลินันทวลีเทระปัจจะอิเมชาตินาลาเตติ นาลาเตติกลามะมะ สาสีติมหาเถระชิวิชิตา ชินะสาวกาเอเตสิตามหาเถระชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมาเคสิสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทิขิเนเมตาสุกตังทะคะชัง ทะคะ คังปัจฉโตอาสิเมวะอังคุมาลีละกัง ขันธโมระปริกันจะ อาถานะยิยะสุตกังอากเสชทา นังอาสิเสสาปการันติทิตา ชินานาวระยังยุตา สัตตปการะสังกตาวาติปิตาทสัญชาตาพหิระชตุปัทวา อาเสสาวินายังยันตุอนันชิอนันตชิเตชะสา สวัตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัชเร ชินะปัชระ มัชชิ มัชหิ มัชหิ วิหารันตะ มหิตะเลสัทธาปเรตุมังสัพเพเตมหา ปุริสสภา เอเจวันมันโตสุขโตสุรขา สุรโขชินานุภาเวชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวชิตารังสังโฆสังฆานุภาเวชิตรัน ชิตรายโยสัมพุทธามภา นุภาปาลิโตรา จารามิชินะปัญจชเรติ พาหุงสหัสสมาธินิมิทัสสามุทันตัง ครีเมขเล คีเมขลังอุทิตโกรัจเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง มาราติเรกมาพิยุชิตสัพพรันติงพรัตติง โขรัมปนาละวะกะมา ขมัตถะ ยังขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะเสภวตุเตพยมังคลัง นาลาคิริงคะชะวรัง อติมัตตภูตัง ทาวคิจะมะนะสนีวะสุธารุนันตัง เมตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง อุคิตขัดขมาหิตถะสุธานันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตะขตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง กัตตวานะกันทมุทรังอิวะคัพพินียา ยัญจยะทุกข ทุถวจนัง ชนะกายมัชเช สันติเตโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง สัจจวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตามะนัง อติอันอันถะภูตังปัญญาปทีปชาลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะเสภวตุเตชยมังคลัง นันโทปนันพุช คะชังวิพุทังมหิทธิง ปุเตนะเถระภุคเชนะธมาปยันโต อิทูปเสปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง ทุกขหะทิติพุคเชนะสุทันตหัตถัง พรัมมังวิสุทธิ วิสุทธิชุติมันทิภกา พิธานัง ญาณขเทเย ญาณาขเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง เอตาปิพุทธชยมังคลังอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเนสัตตเรเทสัตตเรตมันติตมันที หิตวานเกวิธินาชิ จัตุปัทวานิโมกขังสุขังอิทิคเมยะนโรสุปัญโย มหาการุณิโยนาโถอิตยาสัพพปานีนัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฑฒโน เอตวังชิชโนโหหิชยสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อะคะปะโตปะโมทติ สุนังคัตโตสุมังคลังสุปาพตัง สุหุทิตัง สุโขโน สุมุ หุโตจะสุยิฐา พรหมหาริสุปทักขิณากายามัง วาจากัมมังปทักขิณัง ปทักขิณังมโนกัมมังปาตีที ปานิทีเตปนักนิคาปทักขิณา ปทักขิณากัตตวานะ ละพันตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพาทานุภาเวนัสทธา โสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพภาเวสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ภวตุ สัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวสทาโสถีภวันตุเต